สวัสดี เหล่าเกมเมอร์ สาม จี CABAL ทุกคนนะครับ ผมเจมส์ tester ของเซิร์ฟเวอร์ สาม จี CABAL เช่นเคยครับ กลับมา พบกันอีกครั้ง รอบนี้ผมก็ เจอปัญหานิดหน่อย ไม่นิดอะปัญหาใหญ่ชิบหายแหละ ภายในเซิร์ฟเวอร์ก็คือ เรามีปัญหาที่หน้าเว็บครับ เกิดการบั๊ก M เกิดขึ้น ก็ ใช้คำว่านับแรมปีเลยแหละ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากตอนนั้น เพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้จุดบอดของเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ปิดไปหมดแล้ว ก็ จะออกมาขอโทษทุกๆคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ที่ทำให้ เงิน M เพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาของเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเกินไป ซึ่งผมเองขอยอมรับผิดเพียงผู้เดียวแล้วก็ ถามว่าผม ผมตอนที่เกิดปัญหาผมนั่งเครียดอยู่ประมาณสองวันนะว่าผมจะเอายังไงกับเซิร์ฟเวอร์ตอนนั้น เงินเนี่ยมันเพิ่มมาเยอะจริงๆ แล้วก็ได้ไปกับคนที่ทำเซิร์ฟด้วยกันแล้วก็ จี เอ็ม เซิร์ฟเวอร์อื่นเขาแนะนำให้รีเซิร์ฟใหม่แต่ โชคดีของเราครับที่ผมดันมีประวัติการฝากเงินหน้าเว็บ มันเลยสามารถทำให้ผมตามเงินกลับได้เกือบทั้งหมดยกเว้นเงินที่ถูกเอาไปใช้ซื้อของภายในเกม ก็ ที่เอากลับคืนมาได้ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่บั๊ก นั่นก็คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราอ่ะใกล้จะเข้าอยู่ จุดจุดเดิมณตอนที่เปิดมาประมาณหนึ่งปีแรก ก็คือราคาของจะ drop ลงไปคิดว่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเงิน M เราก็มีระบบจัดการเงิน M ให้แล้วอยู่ กับ ยาที่ใช้ลงวอซะส่วนมาก เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยครับว่า ใครที่ได้ยินข่าวมาว่าบั๊ก M บั๊ก M นู่นนี่นั่น ผมก็บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงครับผมจะไม่โกหกคนเล่น แต่ผมก็ได้จัดการนำเงินทั้งหมดไม่ได้ทั้งหมดละแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถกู้กลับมาได้ ก็ได้ทำกลับมาแล้วทั้งหมดแล้วก็ได้แบนตัวละครที่ทำการบั๊กทั้งหมดแล้วซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้แบนหรอกเพราะว่าผมต้องใช้ตัวมัน เช็คเวลามันเข้าตัวอีกครั้งเช็ค ไอ พี ต่างๆว่ามันได้ไปอยู่ที่ตัวไหนบ้าง ก็สามารถจับได้เรื่อยจน คิดว่า เหลือเงินไว้ประมาณนี้ก็กำลังดีแล้วก็คือมีเงินอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้ เพราะว่าผมลองถัวเฉลี่ยออกมาแล้วมันจะถืออยู่ประมาณคนละ หนึ่งหมื่น เอ็ม ก็คือเฉลี่ยแล้วคนเราอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าหารออกมามันอยู่ที่ประมาณคนละ หนึ่งหมื่น เอ็ม นั่นมันถือว่าถือว่าเยอะไหม ผมว่าไม่นะถ้าลงวอลรอบนึงนี่ก็ก็ก็เกือบหมดแล้วแหละ วงล้อไม่ไม่รอบนึงหรอกก็ประมาณวันหนึ่งวันหนึ่งก็เกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ระบบก็กลับมาคงเดิมแต่ของก็น่าค่อยๆลดราคาลงแหวนก็เท่าที่ผมเห็นก็เริ่มลดลงแล้วลดลดลงมาต้อง ยี่สิบ เค อ่ะ จากตอนแรกแบบบูมๆเลยขึ้นเป็นเกือบแสนแล้วตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆแล้ว ก็คือ โชคดีของเราที่ผมดันมี ประวัติข้อมูลเก็บเอาไว้ ถ้าเกิดไม่มีแล้วก็ได้รีเซิร์ฟกันแน่ครับงานงอกหนักกว่าเดิมอีกได้เป็น สาม จี CABAL สองอะไรประมาณนี้ <laughs> เพราะว่าก็เห็นหลายๆเซิร์ฟเขาก็ทำกันแบบนั้นเนาะ โอเคงั้นก็ ไม่มีอะไรจะพูดละแต่แล้วก็ขอนิดนึง ผมเกลียดคำพูดหนึ่ง มากตอนที่เขามาบอกว่า ทำเซิร์ฟเวอร์มาไม่สมบูรณ์เอง ขอพูดเลยละกันครับอันนี้ขอด่าด้วยคุณครับเก่งคุณไปเปิดเซิร์ฟเองดูแลคนให้ได้สองเกือบสองปีดูแลคนเป็นร้อยให้ได้ครับอย่าปากดีแบบนั้น ระบบรั่วใช่ครับผมไม่รู้จริงๆแล้วถ้าเป็นคุณล่ะ ผมถามหน่อยคุณจะทำได้แบบผมไหม เงินรั่วออกมาสักขนาดนั้นแต่สามารถดึงเงินกลับได้ ผมรับประกันคุณทำไม่ได้หรอกครับอย่ามาอย่ามาปากดีใส่คนอื่นอย่างนี้เพราะว่า ผมมั่นใจอยู่แล้ว ผมมั่นใจในระบบของเซิร์ฟ ที่ทำต่อให้มีบั๊กยังไงผมก็รู้ว่าบั๊กส่วนนั้นเป็นอะไร มีแค่ส่วนนี้จริงๆที่ผมไม่รู้แต่ผมเคยได้ยินมาแล้ว เพราะมีคนเคยเอาระบบผมไปใช้กับเซิร์ฟเวอร์อื่นซึ่งเซิร์ฟเวอร์อื่นนั้นมันเคยมีและผมเองก็รู้เพราะผมเป็นคนเล่น แต่ผมไม่ได้เอามาลองเช็คกับเซิร์ฟเวอร์ตัวเองเท่านั้น ผมเลยไม่รู้ และพอผมรู้ผมก็สามารถเอาเงินกลับคืนมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากกับระยะเวลาหนึ่งปีที่สามารถตามเงินกลับได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นครับอย่าโทษที่ระบบล่มโทษที่ตัวเองดีกว่าครับทำไมรู้ว่าระบบไม่สมบูรณ์ถึงไม่แจ้งแต่กลับเอาเงินไปใช้เอง ใช้ซื้อของนู่นนี่นั่น ใจจริงอ่ะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะยึดจากคนเล่นได้ซ้ำแต่ทำไมผมไม่ยึดล่ะ ก็เพราะของที่เขาหามาครับเขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา เขาไม่ได้เอาเปรียบเหมือนคุณ ปากบอกรักเซิร์ฟนู่นนี่นั่นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ใจมึงอะครับเหี้ยชิบหาย ขอด่าออกคลิปเลยเพราะผมรับไม่ได้จริงๆ เล่นมาเป็นปีอะ คิดดู ไม่คิดว่ามันจะทำได้อะ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ขอยกผลประโยชน์ให้กับคนเล่นเลยละกัน เพราะว่าเรามีระบบจัดการเงิน M อยู่แล้ว ยังไงเงิน M เราก็ลดลง เพราะว่าผมก็เช็คอยู่ทุกวัน เงิน M มันมัน จะเมื่อถึงการบอหรือกิจกรรม เงิน M จะหายไปประมาณ ยี่สิบถึง สี่สิบ เค เลย ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าตีถัวเฉลี่ยวันหนึ่งก็เกือบแสน ถามว่าเยอะนะครับ ถามไหมว่าเยอะไหม ผมว่าเยอะนะ วันหนึ่งเกือบแสนระบบจัดการเงิน M เราอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะล่มกันง่ายๆเซิร์ฟเวอร์ เพราะเงิน M เฟ้อของเฟ้อ ของไม่มีทางเฟ้อหรอกครับ แค่ผมยังไม่ลงของใหม่แค่นั้นเอง บางคนบอกเต็มแล้วเต็มอีก เอาให้เต็มสุดๆจริงๆครับ เอาให้ยิงได้หนักๆจริงๆ เอาให้แบบว่า ไม่ต้องโทษว่าคนอื่นเขาโปรอ่ะ เออ เอาแบบที่ตัวเองแบบหนักสุดๆอ่ะ เอาแบบนั้นให้ได้ก่อนครับ แล้วเราเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตของให้ใหม่ เพราะผมเองผมก็เช็คอยู่หลายๆตัวละครของครบครับ ถามหน่อยของครบจริง สามสิบทับยี่สิบเอ็ด มีครบสามชิ้นหรือยัง ก็ยังไม่มีนะ มีน้อยอ่ะ มี มีไม่ถึงสิบคนอ่ะ ภายในเซิร์ฟเวอร์ เท่าที่ผมเช็คอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็รอครับ รออย่างเดียว เดี๋ยวผมจะอัปเดตของ อัปเดตอะไรให้ใหม่ๆ ส่วนแฟนซีอะไรใหม่ๆนั้น เดี๋ยวผมจัดการให้อีกทีนึง แล้วก็ ล่าสุดผม คิดว่าจะ ทำเลเวลสองร้อยให้ด้วย แต่อาจจะเวลยากหน่อย ก็คือเดี๋ยวจะ ว่ากันอีกทีนึง เพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะมาจบดราม่าเรื่องการบั๊กเงินนะครับ ผมยกผลประโยชน์ให้แล้วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้เล่นในเซิร์ฟ เพราะผมได้คืนมาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่ ก็ ทั้งหมดมัน เท่าไหร่อ่ะ แปดล้านนะครับ ผมเอาคืนกลับมาได้ หกล้านนะ อีกสองล้านก็คือเงินใช้จ่ายในเซิร์ฟ ก็เลยผมก็เลยยกผลประโยชน์ให้ไป ถือซะว่าเขาหาเงิน M ลงเซิร์ฟแล้วกัน แล้วเงิน M เราก็ลดอยู่แล้ววันละเกือบแสน เพราะฉะนั้นผมก็คงไม่มี เหตุผลอะไรมากที่จะต้องไปหักเงิน M คนเล่น ก็คือให้เขาเอาไปใช้สอยในการลงวอทำของอะไรต่างๆ โอเคนะครับ ผมยกผลประโยชน์ให้แล้ว แล้วก็ด่ามันไปแล้วสำหรับเป็นคนที่บั๊กผมยอมรับผิดว่าระบบผมแย่จริง ผมต้องขอโทษคนเล่น แต่ คนเล่นนะครับ ก็เห็นใจทางผมด้วย คุณอยู่ตัวคนเดียวเล่นกับเพื่อน แต่ผมอะอยู่ตัวคนเดียวดูแลคนเป็นร้อย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมบอกไว้เลย โอเค แล้วก็ฝากนะครับสำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นอยู่ลองมาสัมผัสดูเซิร์ฟเวอร์ สามG CABAL ครับ ไม่ ไม่ได้หนักหนาอะไรอย่างที่คิด หาของง่ายครับ หาของง่ายของที่จำเป็นต้องใช้หาง่าย แต่ของ top ๆหน่อยเราก็ต้องเข้าใจนะครับคำว่า rare ก็คือของหายาก เพราะฉะนั้นก็ลองมาสัมผัสดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะเล่นหรือไม่เล่น ถ้าไม่เล่นก็ได้เซิร์ฟอื่นได้เลย เพราะว่ามีหลายเซิร์ฟเวอร์ให้เรา โอเค ขอบคุณครับ